อาจารย์เฉลิมชัยลั่น ไม่ช่วยอย่าขวาง เผยแบบร่างวัดติโลกอาราม ชี้ต้องอลังการกว่าวัดร่องขุ่น อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวบางช่วงในงานเปิดตัวคกก.พัฒนาปรับปรุง วัดติโลกอารามจังหวัดพะเยา ศิลปินแห่งชาติลั่น ไม่ช่วยอย่าขวาง ชี้วัดนี้ต้องอลังการกว่าวัดร่องขุ่น วันที่ 6 ตุลาคม ที่ห้องประชุมภูกามยาว จังหวัดพะเยา อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวในบางช่วงบางตอนของการประชุมว่า โครงการทั้งหมดที่กำลังเป็นประเด็นร้อน ในส่วนของการพัฒนาปรับปรุงวัดติโลกอารามนั้น ภาพที่วาดออกมานั้นเป็นภาพในจินตนาการ เป็นเพียงแบบร่างคร่าวๆว่า ถ้าสร้างได้สร้างสำเร็จก็จะออกมาประมาณนี้ยังไม่ใช่การตกลงว่าจะสร้างหรือต้องสร้าง ยังต้องมีขั้นตอนการขอความเห็นชอบจากทุกภาคส่วนก่อนที่จะลงมือทำ ซึ่งปัจจุบันนี้กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เท่านั้น อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวต่ออีกว่า การสร้างวัดติโลกอารามนั้น ตนไม่ได้ให้งดงามและยิ่งใหญ่เหมือนวัดร่องขุ่น แต่ตั้งใจจะฝากฝีไม้ลายมือให้มันยิ่งใหญ่ งดงาม ทรงคุณค่ายิ่งกว่าวัดร่องขุ่น ให้คนทั้งโลกจดจำด้วยการแต่งแต้มสีสัน ให้เข้ากับวิถีวัฒนธรรม ขนบประเพณี ตลอดจนบรรยากาศของกว๊านพะเยา ไม่ใช่สีขาวโดดๆแบบวัดร่องขุ่นอย่างแน่นอน ถ้าไม่ช่วยก็อย่าขวาง ผมจะทำให้วัดติโลกอาราม ให้งดงามและยิ่งใหญ่กว่าวัดร่องขุ่น ให้โลกได้จดจำ ก่อนที่ผมจะลาจากโลกนี้ไป อาจารย์เฉลิมชัยกล่าวทิ้งท้าย อาจารย์เจริญกล่าวว่าตนถูกขอให้มาช่วยราชการที่จังหวัดพะเยา เพราะเป็นคนพะเยา ภาพที่เขียนก็เขียนตามจินตนาการของอาจารย์เฉลิมชัย ที่ต้องการให้วัดติโลกอาราม เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศาสนาในอดีต ให้สะท้อนภาพปัจจุบัน พร้อมสร้างแลนด์มาร์ค ให้ผู้คนได้จดจำ ได้มาเที่ยวชม มาไหว้พระ มากินและใช้เงินในพะเยา เพื่อสร้างฐานรากของเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง อันจะส่งผลให้เศรษฐกิจภาพรวมของคนพะเยาดีขึ้น อาจารย์เจริญกล่าวต่ออีกว่า หลังจากที่ออกแบบและเขียนภาพจำลอง การสร้างวัดติโลกอารามเสร็จ ก็จะกลับไปทำงานที่กรมศิลปากรตามเดิม ส่วนจะมีการสร้างพัฒนาหรือปรับปรุงวัดหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ชาวพะเยาจะเป็นคนเลือก ตนมาทำหน้าที่ทางราชการ และในฐานะคนพะเยาคนหนึ่งเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ